สวัสดีครับ ปัญญาภาษาเกาหลีมีข้อสอบ EPS-TOPIK มาแล้วนะครับ วันนี้นะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งร้อยห้านะครับ มาเริ่มต่อกันเลยนะครับ คือสำหรับผมแล้วผมจะไม่สุ่มไม่เดานะครับ เรามาวิเคราะห์ช่วยกันนะครับ เรามาวิเคราะห์แล้วก็มาฝึกแปลภาษาเกาหลีด้วยกันนะครับ มาเริ่มด้วยกันเลยครับ คือข้อที่หนึ่งร้อยห้านะครับ ข้อที่หนึ่งร้อยห้าจะเป็นเกี่ยวกับเงินของเกาหลีนะครับ เป็นเงิน หนึ่งหมื่น วอนใช่ไหมครับ ที่อยู่ข้างในนะครับ ก็จะเป็นธนบัตรนะครับ หนึ่งหมื่น วอนนะครับ หนึ่งหมื่น วอนก็จะมีอยู่หนึ่งใบนะครับ หนึ่ง สอง สอง สองใบนะครับ มาดูตัวเลือกที่หนึ่งนะครับเอ่อมันวอนจารีชิเพกาฮันจังอิซึมนีดานะครับ มันก็คือ หนึ่งหมื่น ใช่ไหมครับ หนึ่งหมื่น วอนจารี อันนี้ก็คือ หนึ่งหมื่น วอน ชิเพคืออะไรครับ ธนบัตรนะครับ หรือแบงค์นั่นแหละครับ ฮันจังก็คือหนึ่งแผ่นหรือหนึ่งใบในกรณีเราต้องใช้หนึ่งใบนะครับ อิซึมิดาคือมีใช่ไหมครับ แปลออกมาเป็นธนบัตรนะครับ หนึ่งหมื่น วอน มีหนึ่งใบใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ มาดูตัวเลือกที่สองนะครับ มันวอนจารีจิเพกาทูจางอิซึมิดานะครับ อันนี้ก็จะบอกตัวเลขอยู่นะครับ เราดูตัวเลขให้ชัดๆนะครับ จะได้ไม่ต้องผิดนะครับ มันวอนจารีจิเพกาทูจางอิซึมิดา อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ธนบัตรนะครับ หนึ่งหมื่น วอนมีเท่าไหร่ครับ ทูก็คือสองใบใช่ไหมครับ ตัวเลือกที่สาม มันวอนจารีจิเพกาเซจางอิซึมิดา เซก็คือสามใช่ไหมครับ ธนบัตรหนึ่งหมื่น วอนมีสามใบใช่ครับ สี่ มันวอนจารีจิเพกาเนจางอิซึมิดา อันนี้ก็จะมีธนบัตรหนึ่งหมื่น วอนมีสี่ใบนะครับ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สองนะครับ มันวอนจารีชิเพกาทูจางอิซึมิดานะครับ ต่อไปมาดูข้อที่หนึ่งร้อยหกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตลับเมตรนะครับ ตลับเมตรเนี่ยภาษาเกาหลีก็จะเป็นชุลจานะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ชุลจานะครับ มาดูตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ ชุลจากาฮันแกอิซึมิดานะครับ ชุลจาก็คือตลับเมตรนะครับ ฮันแกก็คือหนึ่งอันใช่ไหมครับ อิซึมิดาคือมีเรียงประโยคเป็นเอาประธานขึ้นก่อนเลย กา อีกา นะครับ ขึ้นก่อนเลยก็จะเป็นตลับเมตรนั้นมีเท่าไหร่ครับ หนึ่งอัน นะครับ ต่อไปตัวเลือกที่สอง 줄자가 두 개 있습니다 ตลับเมตรนั้นมีสองอันนะครับ ตัวเลือกที่สาม 줄자가 세 개 있습니다 นะครับ ตลับเมตรมีสามอันใช่ไหมครับ ตัวเลือกที่สี่ 줄자가 네 개 있습니다 นะครับ 네 ก็คือสี่ใช่ไหมครับ ตลับเมตรมีสี่อันนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่หนึ่งนะครับ 줄자가 한 개 있습니다 ตลับเมตรนั้นมีหนึ่งอันใช่ไหมครับ ตัวเลือกนะครับ ต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ มาที่หนึ่งร้อยเจ็ดเลย เครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ มาดูตัวเลือกที่หนึ่งนะครับ มันก็จะมีอยู่สองอันใช่ไหมครับสองเครื่องนะครับหนึ่ง สองใช่ไหมครับ ชอนจาชออุลนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักนะครับ เครื่องชั่งน้ำหนักอิเล็กทรอนิกส์คำว่าชอนจาเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ชออุลก็รู้อยู่แล้วนะครับ ทราบอยู่แล้วว่าเป็นที่ชั่งน้ำหนักนะครับ 한 대 นะครับหนึ่งเครื่อง 있습니다 ก็คือมีใช่ไหมครับ แปลออกมาเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักอิเล็กทรอนิกส์มีหนึ่งเครื่อง ถูกไหมครับ ไม่ถูกนะครับ ต่อไปตัวเลือกที่สอง 전자저울이 두 대 있습니다 นะครับ เครื่องชั่งน้ำหนักอิเล็กทรอนิกส์มีเท่าไหร่ครับ two ก็คือสองเครื่องใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ ถูกนะครับ ข้อนี้ถูกนะครับ ตัวเลือกที่สาม 전자저울이 세 대 있습니다 นะครับ เครื่องชั่งน้ำหนักนั้นมีสามเครื่อง ถูกไหมครับ ไม่ถูกนะครับ ต่อไป 전자저울이 네 대 있습니다 คือเครื่องชั่งน้ำหนักนั้นมีสี่เครื่อง ถูกไหมครับ ไม่ถูกนะครับ คำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สองนะครับ 전자저울이 두 대 있습니다 นะครับ ต่อไปมาดูข้อที่หนึ่งร้อยแปดกันนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับโรงเรือนนะครับ โรงเรือน ตัวเลือกที่หนึ่ง 비닐하우스가 한 동 있습니다 นะครับ 비닐하우스 ก็คือ 비닐 ก็คือพลาสติกนะครับ พลาสติกนะครับ 하우스 ก็คือโรงเรือนนะครับ โรงเรือน โรงเรือนนะครับ พลาสติกนะครับ 한 동 นะครับหนึ่งหลังนะครับ 있습니다 คือมีใช่ไหมครับ แปลออกมาก็จะเป็นตัวประธานขึ้นก่อนเลยคือโรงเรือนมีเท่าไหร่ครับหนึ่งหลัง ถูกไหมครับ ไม่ถูกนะครับ เพราะว่าในโรงเรือนมีอยู่สองหลังใช่ไหมครับ มาดูตัวเลือกที่สองนะครับ 비닐하우스가 두 동 있습니다 นะครับ โรงเรือนนั้นมีสองหลังถูกไหมครับถูกนะครับข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ตัวเลือกที่สาม 비닐하우스가 세 통 있습니다นะครับ โรงเรือนพลาสติกนั้นมีสามหลังใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับ ตัวเลือกที่สี่ 비닐하우스가 네 통 있습니다นะครับ โรงเรือนนั้นมีสี่หลังถูกไหมครับ ไม่ถูกนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่สองนะครับ 비닐하우스가 두 통 있습니다นะครับโรงเรือนพลาสติกนั้นมี สองหลังนะครับ ต่อไปข้อที่เก้านะครับอันนี้มันก็จะเป็นเกี่ยวกับ 사료นะครับแปลว่าอาหารสัตว์นะครับ 사료가 두 포대 있습니다 두ก็คือสอง 포대ก็คือถุงนะครับถุงอันนี้ที่นี้มันเปรียบเหมือนกับถุงปุ๋ยครับ 있습니다คือมีแปลออกมาก็จะเป็นนะครับอาหารสัตว์ มีเท่าไหร่ครับ สองถุง ถูกไหมครับ ถูกนะครับข้อนี้เป็นข้อที่ถูกต้องนะครับ ตัวเลือกที่สอง 사료가 세 포대 있습니다นะครับอาหารสัตว์นั้นมี เท่าไหร่ครับ 세คือสามถุงนะครับ ถูกไหมครับ ไม่ถูกนะครับ ตัวเลือกที่สาม 사료가 네 포대 있습니다นะครับ อาหารสัตว์นั้นมีเท่าไหร่ครับสี่ถุงถูกไหมครับไม่ถูกนะครับ ตัวเลือกที่สี่ 사료가 다섯 포대 있습니다นะครับอาหารสัตว์นั้นมีห้าถุงถูกไหมครับไม่ถูกนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่หนึ่งนะครับ 사료가 두 포대 있습니다นะครับ อาหารสัตว์นั้นมี สองถุงนะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับต่อไปข้อที่หนึ่งร้อยสิบนะครับ หนึ่งร้อยสิบอันนี้ก็จะเป็นบ้านใช่ไหมครับจะมีอยู่หนึ่งหลังใช่ไหมครับบ้านหนึ่งหลัง นะครับ บ้านภาษาเกาหลีคือจิบนะครับอันนี้คือบ้านนะครับจิบ บ้าน ฮันแชนะครับหนึ่งหลังนะครับ อิซึมิราคือมีแปลออกมาก็จะเป็น บ้าน มี เท่าไหร่ครับหนึ่ง หลัง ถูกไหมครับข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับบ้านมีหนึ่งหลังนะครับต่อไป ชีบีฮันมยองอิซึมิดาอันนี้ ดูแชร์ด้วยนะครับอันนี้ฮันมยองนะครับอันนี้เป็นลักษณะนามที่ผิดนะครับลักษณะนามของบ้านจะเป็นแช่นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะนามของคนจะเป็นมยองใช่ไหมครับต่อไปชีบีฮันจานอิซึมิดานะครับอันนี้ก็ผิดนะครับเพราะว่าจานนี้ใช้กับ แก้วนะครับ อันนี้มยองก็คือใช้กับคนนะครับ ซารัม ใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะใช้พวกพวกแก้วเหล้าพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ จานคอปกาแฟก็ได้ครับ ต่อไปข้อที่สี่ 집이 한 층 있습니다 นะครับ 층 ก็คืออะไรครับ 층 ก็คืออะไรครับ ชั้นนะครับ มีหนึ่งชั้นใช่ไหมครับ บ้านมีหนึ่งชั้นใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ บ้านมีอยู่สองชั้นนะครับ นี่เห็นครับ หนึ่ง สองนะครับคำตอบที่ถูกต้องคือข้อที่หนึ่งนะครับ 집이 한 채 있습니다 นะครับ บ้านมีหนึ่งหลังนะครับ สำหรับวันนี้ก็อยู่จบที่ข้อที่หนึ่งร้อยสิบนะครับ หวังว่าทุกท่านคงจะเข้าใจกันนะครับ กับที่ผมอธิบายไป เพราะว่ามันก็ไม่ค่อยค่อนข้างที่จะง่ายนะครับ ก็ไม่ยากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ที่กำลังเรียนภาษาเกาหลีอยู่นะครับ เพื่อที่จะสอบผ่านแล้วก็ไปทำงานที่ประเทศเกาหลีได้ตามความตั้งใจของทุกท่านนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่า คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็สามารถกดติดตามผมได้นะครับ ชื่อปัญญาภาษาเกาหลีนะครับ มีข้อสอบ อี พี เอส โทปิค นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้านะครับ ครับ สวัสดีครับ